ยินดีด้วยจริงๆนะฮะและ มอบของที่ระลึกให้ของ S&P ด้วยนะฮะ และ ดอกไม้ด้วยนะครับ
ครับ ก็ ขอบคุณมากๆครับขอบคุณมากๆครับก็ ไม่คิดว่าจะมีโอกาสได้รับรางวัลนี้นะครับผมก็ดีใจมากๆจริงๆตื่นเต้นมากๆครับเพราะว่า เป็นครั้งแรกที่ได้มีโอกาสรับรางวัลนี้แต่ว่าเป็นปีที่2นะครับผมที่ได้มีโอกาสรับรางวัลของคมชัดลึกอวอร์ดนะครับผม ก็ ขอบคุณนะครับขอบคุณกำลังใจที่สำคัญที่สุดในโลกของกันครับคุณพ่อคุณแม่ของกันนะครับขอบคุณครอบครัวของกันนะฮะ แล้วก็ ขอบคุณพี่บอยถกลเกียรติวีรวรรณมากๆนะครับที่ให้โอกาสหลายอย่างกับการได้พิสูจน์ตัวเองในการทำงานวงการนี้นะครับผม แล้วก็ขอบคุณพี่ๆเบื้องหลังทุกคนที่อยู่ ดูแลกันนะครับขอบคุณที่ให้กำลังใจกันมานะครับ ขอบคุณพี่ๆช่างไฟที่เห็นหน้ากันนะครับผม รู้ว่าตอบเสียงยากแต่ว่าขอบคุณมากๆจริงๆนะครับทุกๆคนนะและที่ขาดไม่ได้ครับขอบคุณทุกๆคะแนนโหวตของแฟนๆทุกคนที่ให้กำลังใจกันมานะครับ อยากจะบอกอย่างหนึ่งว่า ถ้าไม่มีทุกคนนะครับ ก็คงไม่มีกันวันนี้เหมือนกัน
คุณกันนภัสครับ ขอบคุณคุณพัฒนาศิลาทองด้วยนะครับและขอขอบคุณคุณเก๋าด้วย นะครับ แล้วก็ชื่นชมกับ น้องมากๆนะฮะก็ขอบคุณช่างไฟด้วยก็ดีนะฮะเพราะว่าแสงนี่สามารถทำให้เห็นน้องได้นะครับ เต็มที่ครับ เรา โอ้โหถ่ายรูปไปครับถ่ายรูปไปครับ ได้ถ่ายรูปใช่ ต่อไปดีไหมฮะรักเหมือนกันจากกัน ต่อไปเลยดีกว่านะครับ ต่อไปนะครับเป็นรางวัล Popular Vote นะครับของสาขา นักแสดงหญิงยอดนิยมนะครับ เราไปดูกันนะครับว่าใคร ถูกเสนอชื่อขึ้นมาบ้างนะครับเชิญครับ
ผู้เข้าชิงรางวัลสาขานักแสดงหญิงยอดนิยม ญาญ่าอุรัสยา สเปบา คิมเบอร์ลี่ แอนโยธมัส มีนพิชญา วัฒนามนตรี พลอย เฌอมาลย์ บุญยศักดิ์ ชม พู่อารยาเรียมประเทศ
โอ้ เชียร์ใครเชียร์ใครนะฮะลองเปล่งเสียงออกมาให้ฟังหน่อยสิ